มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเซียมซีสาวอาศรมฤาษีเณร ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 เชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะรอเลขลุ้นกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเลข เราเอามาให้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าครั้งนี้ เป็นการทำพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ให้โชคเต็มๆนะคะสำหรับฤาษีเณร โดยครั้งที่แล้วให้ 98 ตรงๆในขันน้ำมนต์ มาวันนี้นะคะมีสาวมาแก้บนหลังถูกรางวัล โดยครั้งนี้จะเป็นเลขอะไรนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเลขที่ได้ก็คือ 575 นะคะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ